ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับ พระบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ ท่านนบีก็ไปดูสวรรค์ไปเห็นสวรรค์ความสุขสบายในสวนสวรรค์ และหลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถูกนำเสนอให้เห็นถึงนรก ปรากฏว่าพี่น้องกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอุรีตุนนาร นะครับฟะอิซาอักซารุลอะฮลียาอันนิซา นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ฉันเนี่ยได้ถูกนำให้เห็นถึงนรกนะครับปรากฏว่าในนรกเนี่ยส่วนมากและเป็นผู้หญิง นะครับอันเนื่องมาจากเพราะอะไรเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นปฏิเสธความดีของสามีนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ผมอยากจะนำเสนอกับพี่น้องในวันนี้ว่า เพราะอะไรที่เราจึงมีหัวข้อที่เรียกว่าสตรีคือชาวสวรรค์ ฉะนั้นพี่น้องครับสตรี ผู้หญิงมุสลิมะทั้งหลายนั้น มีสิทธิ์เท่าเทียมกับผู้ชายในเรื่องของการทำคุณงามความดี นะครับ ถึงแม้ว่าผู้หญิงจะไม่ได้ไปละหมาดญะมาอะห์ถึงแม้ว่าผู้หญิงจะไม่ได้ไปละหมาดวันศุกร์ นะครับหรืออิบาดะห์บางประการที่ผู้หญิงนั้น นะครับไม่ได้ปฏิบัติเหมือนกับผู้ชายนะครับอย่างเช่นการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ต้องมีมะฮรอม นะครับหรือการได้รับอนุญาตจากสามีของนางนะครับ ในเรื่องอิบาดะห์บางอย่างนะครับ แต่แน่นอนพี่น้องครับ ไม่ว่าผู้หญิงคนใดก็แล้วแต่ที่เขาอีมานต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เชื่อฟังสามีในสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลายนะครับ เขาก็จะได้รับภาคผลเท่ากับบรรดาผู้ชายทั้งหลาย นะครับ ผู้หญิงที่อีมานต่ออัลลอฮ์ทำความดีบริจาคหรือนางได้ทำสิ่งใดก็ตามที่เป็นความดีในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้เนี่ย นะครับ นางก็จะได้รับความดีเท่ากับผู้ชายซึ่งไม่มีความแตกต่างเลยในเรื่องของความดีทั้งหลายพี่น้องครับ ฉะนั้นเราอย่าคิดว่าเราอยู่ที่บ้านนะครับผู้หญิงต้องเลี้ยงดูลูกนะครับต้องซักเสื้อผ้าต้องอยู่ในบ้านต้องเตรียมจัดอาหารให้กับสามีเนี่ยนางจะไม่มีความดีพี่น้องครับเราอย่าคิดแบบนี้ นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เรากระทำอยู่ในบ้านนั้นถือว่าเป็นความดีทั้งหมด นะครับ ถ้าหากว่าสิ่งนั้นมันไม่เป็นสิ่งที่ขัดคำสั่งหรือฝ่าฝืนหรือการกระทำผิดต่อหลักการศาสนาพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า มันอามิละอามิลันนะครับ มันอามิละซอลิฮันมินซักรินเอาอุงซาวะฮุวะมุมินใครก็ตามบุคคลใดก็ตามที่เขาเหล่านั้นปฏิบัติคุณงามความดีมินซักรินเอาอุงซาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ปรากฏว่าเขาเหล่านั้นคือบรรดาคนที่ศรัทธาคนที่อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะลานุฮยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์และเขาก็จะได้รับชีวิตอันผาสุกนะครับวะลานะญะซียันนะฮุมอัจรอฮุมบิอัฮซะนิมากานูยะมะลูน และอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้ชีวิตของเขานั้นมีความผาสุกแล้วก็อัลลอฮ์ก็จะตอบแทน ถึงสิ่งที่เขาได้กระทำเอาไว้ ฉะนั้นนะครับท่านอิบนุอับบาสได้อธิบายในโองการนี้บอกว่า คำว่าชีวิตอันผาสุกหมายถึงการที่เรามีปัจจัยยังชีพที่ฮาลาลที่อนุมัติในศาสนานะครับแล้ว เราอีหม่านต่ออัลลอฮ์ปฏิบัติคุณงามความดีแล้วเราก็จะได้รับ สิ่งที่เป็นความสุขทั้งโลกนี้และในวันอาคิเราะห์พี่น้องครับอัลลอฮ์บอกว่าฟัสตะจาบะละกุมนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าฟัสตะจาบะละฮุมนะครับใครก็แล้วแต่นะครับที่เขาทำคุณงามความดีเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะตอบรับนะครับ ฟัสตะจาบะละฮุมร็อบบุฮุมอันนีลาอูดีอุอามัลอามิลินมินกุมมินซักรินเอาอุงซานะครับใครก็แล้วแต่ที่เขาประกอบคุณงามความดีอัลลอฮ์ก็จะไม่ให้ความดีตรงเนี้ยนะครับมันสูญหายไปมันบกพร่องไป พี่น้องผู้ศรัทธาที่เป็นผู้หญิงทั้งหลายนะครับเราอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจที่ว่าเราเนี่ยนะครับไม่ได้ปฏิบัติอิบาดะห์เหมือนผู้ชายแต่การอยู่ในบ้านของเราคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะครับและเป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคนที่เป็นสตรีทั้งหลาย หากว่าเราอีมานนะครับเราอีมาน เราทำอิบาดะห์เราละหมาดอยู่ที่บ้านทุกความดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้ทั้งหมด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอะไรครับ อินนัลลอฮะลายัซลิมุมุมินัลฮะซะนะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อาธรรม ต่อบ่าวของพระองค์นะครับ แค่เพียงความดีหนึ่งเนี่ยที่เราทำเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนให้ นะครับแล้วก็อัลลอฮฺก็จะให้ทั้งโลกนี้และก็ในวันอาคิเราะห์ด้วย แต่ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ใช่ผู้ศรัทธาแล้ว หากว่าเขาทำความดีพี่น้องครับ หากว่าเขาทำความดีอัลลอฮ์ก็จะให้เขาเฉพาะดุนยาเท่านั้นส่วนในวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ก็จะไม่ให้เขาเลย นะครับนี่ซึ่งเป็นข้อแตกต่างนะครับพี่น้อง ข้อแตกต่างระหว่างคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงหนึ่งความดีเท่านั้นอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนให้ ในโลกนี้แล้วก็จะไปให้ในวันอาคิเราะห์อีก แต่คนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ เขาจะได้เฉพาะโลกนี้เท่านั้นส่วนในวันอาคิเราะห์ ในวันที่เราจะต้องไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เขาจะไม่มีความดีอยู่เลยนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา